นัท เธอช่วยเล่าความหมายของสิ่งที่เธอเขียนให้ครูฟังได้ไหม
เอ่อคือผม
นัท เธอยังไม่ตอบครูเลยนะ
สวัสดี มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
สวัสดี ช่วยแต่งเรื่องสั้นดีๆให้ฉันหน่อยสิ
ได้เลย สบายมาก
โหนัดงานเสร็จแล้วเหรอ
ก็ใช่ดิ Ai มันคิดเร็วจะตาย
ให้นัด แกอ่านเนื้อเรื่องก่อนดีไหมอ่ะครูให้วิเคราะห์นะ
ไม่เป็นไรหรอก Ai น่ะมันเข้าใจดีกว่าเราอีก
นักเรียนพรุ่งนี้เราจะสอบปากเปล่านะครับ ห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ นัท ประเด็นของเรื่องที่เธอเขียนคืออะไร
อ่าคือมันเกี่ยวกับตัวละครหนึ่งอะครับ
แล้วข้อคิดที่สำคัญของเรื่องล่ะ
เราตอบไม่ได้เลยอะ งานก็เหมือนจะดี แต่เราไม่เข้าใจเลยอะ
เพราะแกให้ A I ทำแทนให้หมดไง แกเลยไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลย นัด
สวัสดี มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ไม่อะ งั้นช่วยสอนเราแทนได้ไหม
ได้เลย สบายมาก
ตั้งใจและมีสมาธิ ฝึกอ่านเพื่อทำความเข้าใจ แบ่งเนื้อหาอ่านเป็นช่วงสั้นๆ เพื่อไม่ให้เบื่อ สังเกตส่วนขยาย หาใจความสำคัญ อย่าลืมกลับมาทบทวนสิ่งที่อ่านเพื่อป้องกันการลืมด้วยล่ะ
นี่นะ เนี่ย เธอต้องจดตรงนี้ลงไป
สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้เธอ
นักเรียนรู้ไหมว่าที่ครูยกตัวอย่างไปเป็นผลงานของใครครับ
สุนทรภู่ครับ
ถูกต้องครับ เออ ช่วงนี้ นัดตอบคำถามได้ดีมากนะเนี่ย
ผมพยายามอ่านเองก่อนแล้วค่อยถาม A I เพิ่มครับ
ดีมากนะครับ เราต้องคิดเองวิเคราะห์เองก่อนสำคัญที่สุดนะครับ
เออนัดเดี๋ยวนี้ตั้งใจเรียนขึ้นเนาะเห็นใช้ เอ ไอ ทำงานแทนแล้ว
อืม ก็ยังใช้อยู่ แต่ใช้ให้มันช่วย ไม่ใช่ทำแทนเรา
เก่งมากเลยนะ